มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ ฉันก็ตื่นเฮ็ดงานบ้านล้างถ้วยล้างชาม จากนั้นก็มาหาดังไฟอยู่หน้าห้อง เสร็จแล้วก็ค้างหม้อใส่น้ำเตรียมไว้ จากนั้นก็มาหาล้างผักย่างตางหญ้า มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอิหยังวะติ แกงข้าวปุ้นหรือว่าข้าวปุ้นน้ำยาป่านั่นล่ะ ก็สิเฮ็ดน้ำยาปลาดุก แต่ว่าก็สิใส่ตีนไก่ ใส่เลือด ใส่ลูกชิ้นนำเด้ ตอนแรกเฮาก็สิล้างผักกินกับก่อน จากนั้นเฮาก็อย่าเทน้ำถิ่ม เฮาก็สิมาล้างผักเอาไว้ถ้าต้มเครื่อง จากนั้นเฮาก็สิเอาปลาดุกมาขยำเกลือล้างหลายๆน้ำเพื่อให้มันดับคาว ปลาดุกมื้อนี้ก็สิใส่ตั้งสามโตพุ้นเด้ ใส่จุกๆไปเลยมันจั่งมัน อีกอย่างก็สิเฮ็ดให้น้ำมันข้นๆ คือจั่งใส่กระดาษทิชชู่นั่นนะ <laughs> จากนั้นเฮาก็สิเอาตีนไก่มาขยำเกลือล้างหลายๆน้ำเพื่อดับคาวคือกัน พอแต่น้ำเดือด เฮาก็สิเอาเครื่องของเฮาลงไปต้ม ก็สิมีบักพริก หอมแดง กระชาย ตะไคร้ แล้วก็ใบบักกูด จากนั้นก็ใส่ปลาดุกกับตีนไก่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไปต้มพร้อม แล้วก็ตามด้วยกะปิ จากนั้นก็ต้มไปจักครึ่งชั่วโมงพุ้นละ กะว่าตีนไก่มันเปื่อย ปลาดุกมันสุกแล้วนั่นนะ จากนั้นก็ตักเครื่องทุกอย่างของเฮาขึ้นมาพักไว้ เมนูนี้ฉันก็สิบ่ค่อยเฮ็ดเตาแก๊สดอก เพราะว่าหยังว่าติ มันได้ต้มโดน มันเปลืองแก๊ส <laughs> หลังจากเฮาทาวเครื่องของเฮาออกแล้ว เฮาก็สิเอาลูกชิ้นปลาแล้วก็เลือดของเฮาลงไปต้ม เสร็จแล้วเฮาก็สิมาเริ่มตำเครื่องบัดนี้ ก็สิเอาบักพริกลงไปตำก่อน ก็ตำบักพริกให้มันแหลกไปเลย ระหว่างเฮ็ดแนวกินอยู่นี่ ก้อนแก้วก้อนคำไปไสบัดติ นางก็เอารถไปล้าง ไปล้างรถก็เบิ่งพยากรณ์อากาศได้สูพุ้นน่ะ ฟ้าแลเอ็นๆมาแล้วพุ้นน่ะ ฉันว่าคันฝนมันตกน่ะ เฮาก็บ่ต้องไปเสียเงินล้างให้มันเปลืองดอก ก็ถอยรถออกไปยืนล้างอยู่กลางเดิ่นตากฝนโลด พวกเธอว่าบ่ บุ้ย เว้าเป็นตาฟ้าผ่าแท้ <laughs> ตำบักพริกแหลกแล้ว เฮาก็สิเอากระชายของเฮาลงไปตำ พอแต่ตำกระชายแหลกแล้ว เฮาก็สิเอาหอมแดงลงไปตำ เป็นหยังคือบ่เอาลงไปตำพร้อมกันติ ว้าย มันสิโฟ้งใส่ตาเธอแล้ว จากนั้นก็ตบท้ายด้วยเนื้อปลาทู โอ้ บ่แม่น ปลาดุกนั่น คันเว้าผิดนี่ เอฟซีแซวอีกเด้ <laughs> พอแต่ตำส่วนผสมทุกอย่างให้มันแหลกเข้ากันแล้ว เฮาก็สิมาตักมาทาวใส่หม้อของเฮา ส่วนน้ำมันก็สิเป็นน้ำต้มเครื่องของเฮาว่าหั่นนั่นล่ะ จากนั้นเฮาก็สิมาทำการปรุงรสบัดทีนี้ ฉันก็สิใส่รสดี ผงชูรส แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แต่ว่าสูตรของฉันนี่ก็สิใส่น้ำตาลลงนำเด้ เอฟซีก็สิว่าเนาะ อุ้ย ใส่น้ำปลาตั้งบักหลาย บ่ย้านมันเค็มบ่ บ่ดอก ฉันกินเค็ม มันตายไปนี่ก็บ่เน่าเด้ฉันน่ะ ความเค็มมันอยู่ในโตมันหลาย <laughs> จากนั้นก็ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติ พอดีแล้ว เฮาก็สิมาทำการซอยหอมของเฮาลงไปตบท้าย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาป่าใส่ปลาดุกจุกๆ กรมอนามัยตาดีก็สิท้วงอีกแล้วเนาะ ขอบหม้อคือเป็นคราบกระลืดกระลาดดำจังซั่น อ้าว ก็ต้มน้ำปลาแดกว่าหั่นแหม ก็ต้มไว้เป็นเกือบชั่วโมงพุ้นเนาะ มันก็สิเป็นคราบแบบนี้ล่ะ อย่าสิอนามัยหลายคักเถาะ มื้อนี้วันหยุด เชื้อโรคมันบ่ทำงาน ขนาดลูกชิ้นฉันเฮ็ดตกพื้นฉันยังหยิบขึ้นมาใส่ใหม่ <laughs> พอแต่เฮ็ดแล้วแล้ว สงสัยสิมีคนหอมถืกกลิ่นจ้า แต่ว่ากลิ่นก็คือสิลอยไปไกลอยู่ดอก พู้น เพื่อนสาวมาจากสะพานสี่พุ้นน่ะ ก็เจ้าของช่องจอเจยเจียวจ้าวนั่นล่ะ นางก็มาเล่นนำ อีกอย่างนางก็มาให้สอนเกี่ยวกับการสร้างรายได้จากเพจนั่นล่ะ เพราะว่าเพจนางตอนนี้ใกล้สิสร้างรายได้ได้แล้วเด้ ก็ไปได้ไวคักปังคัก หลังจากนั้นก็มีคนถืกกลิ่นมาอีกแล้วสองคน <laughs> กับผู้สาวช่องอาลีกินแซ่บ แล้วก็อีน้องผักกาดเลขาฉันนั่นล่ะ มื้อนี้เพื่อนสาวช่องจอเจยเจียวจ้าวนางก็สิโชว์ฝีมือเฮ็ดยำหมูยอให้กินพุ้นเด้ แต่ว่าพุ้นน่ะ โบ้ย เบิ่งสีบักพริกกับสีฝาผงชูรสกับสีปากดูพุ้นน่ะ จะแม่นเข้ากันเนาะ พวกเธอว่าบ่ หญิง แต่สมัยแต่กี้ที่ฉันล้มแล้วก็ฉันอกหักนะ มันสิมีหมู่ผู้หนึ่งกะอีนี่ล่ะ ที่มันคอยเว้าคอยปลอบใจฉัน มันสิเว้ากับฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ มึงสิตายติจั่งบ่ลุกขึ้นนั่งไห้อยู่นั่นล่ะ โอ้ย ล้มเหลวคัก มันสิว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> มื้อนี้ที่พวกฉันมานั่งกินนั่งซุมกัน พวกฉันก็สิมานั่งกินข้าวปุ้นนั่งกินข้าวอีหลี ก็สิบ่มีแอลกอฮอล์เด้ค่ะ บ่แม่นหยังดอก มื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์แล้วก็มื้ออื่นวันจันทร์ ฉันบ่อยากเป็นคือที่ผ่านมาน่ะแหม ไปนั่งเฮ็ดงานแล้วก็ไปนั่งผะอืดผะอม โอ้ย บ่เอาเด็ดขาดค่ะ จื่อแล้ว <laughs> ก็สิมี FC บางคนบอกฉันว่าให้ไปตรวจตับตรวจไตตรวจสุขภาพเบิ่งแหน่เด้อ เพราะว่ากินเหล้าหลายๆจั่งซี้น่ะเพิ่นเป็นห่วง ดุดดิ้วก็อยากไปเบิ่งอยู่เด้จ้า แต่ว่าย้าน ย้านหยังว่าติ ย้านเขาเจ้าท้วงแล้วได้เซาเหล้าแหม ย้านทำใจบ่ได้ <laughs> บางคนก็สิเว้าอีกเด้ ยาย ข้อยถามแหน่ เจ้ามีมื้อส่วงบ่ เอ้า ก็มื้อนี้เด้หญิง เห็นบ่นั่นน่ะ มานั่งกินข้าวปุ้นตำบักหุ่งงับๆอยู่นี่ บ่มีแอลกอฮอล์เด้ล่ะ เพราะว่าการสังสรรค์ของแก๊งพวกฉันนี่สิบ่ให้กระทบกับงานเด็ดขาด เห็นว่าขี้เหล้าจั่งซี้นะ ก็บ่เคยมีประวัติขาดลามาสายเด้ค่ะ บอกเลยว่าเงินพนักงานดีเด่นได้ 5-6 ปีซ้อนแล้วเด้ฉันน่ะ นี่ล่ะเขาเอิ้นขี้เหล้าคุณภาพว่าติ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้ก็มากินตำบักหุ่งนั่งเว้ากันโสเหล่กันอีหลี นั่งโสเหล่กันเรื่องใดว่าติ เว้าพื้นคน <laughs> หยอกๆ สมาชิกมื้อนี้เฮาก็สิมาบ่ค่อยครบทีมดอก เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์ มันเป็นวันครอบครัว ทุกคนก็สิอยู่เฮือนอยู่ซาน ส่วนซุมที่มามื้อนี้ก็คือซุมบ่มีเวียกอีหลี <laughs>